มือใหม่เริ่มต้นสร้างบ้านขายทำการตลาดยังไงดีฟังคลิปนี้ค่ะเดี๋ยวมินจะมาเล่าให้ฟัง แต่ก่อนจะไปฟังคำตอบนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง โค้ชมิน Real Estate Shortcut ด้วยนะช่องที่รวมสาระความรู้ดีๆเรื่องของการสร้างบ้านขายการตลาดและการขายอสังหาค่ะสำหรับมือใหม่นะคะที่เพิ่งเริ่มต้นสร้างบ้านขายอาจจะสองหลังสี่หลังแปดหลังค่ะซึ่งจำนวนยูนิตเนี่ยยังไม่ได้เยอะมากและในช่วงแรกๆของการเริ่มต้นนะคะงบประมาณค่าใช้จ่ายในการตลาดของเราอาจจะยังไม่ได้เยอะมากเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จำเป็นค่ะที่จะต้องวางแผนการตลาดของเราให้ดีเพื่อบริหารงบประมาณของเรานะคะให้เกิดประโยชน์สูงสุดซึ่งเวลาทำการตลาดอสังหานะคะมินจะบอกเลยค่ะว่าให้ทำการตลาดออฟไลน์และออนไลน์ควบคู่กันแต่เราจะต้องมาชั่งน้ำหนักนะคะว่าจะเทงบประมาณไปยังช่องทางต่างๆเนี่ยอยู่ในสัดส่วนประมาณเท่าไหร่สำหรับมือใหม่นะคะอยู่ในช่วงเริ่มต้นมินแนะนำให้ทำการตลาดออนไลน์เนี่ยเยอะหน่อยนะคะออฟไลน์ก็ยังต้องทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นการติดป้ายหน้าโครงการหรือป้ายกองโจรบริเวณรอบๆค่ะส่วนงบที่เหลือนะคะเราก็จะมาอัดกับการตลาดออนไลน์ค่ะเพราะอย่างการยิงแอด Facebook การยิงแอด TikTok นะคะจะเป็นการทำการตลาดที่เราสามารถใส่งบประมาณเข้าไปและให้เครื่องมือค่ะยิงแอดโฆษณาออกไปหาลูกค้าหากลุ่มเป้าหมายของเราได้กว้างและเยอะมากยิ่งขึ้นคล้ายๆกับว่าเป็นการเร่งสปีดทำให้คนรู้จักและเห็นโครงการของเราพอมีคนเห็นคนรู้จักโครงการของเราเขาก็จะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการและสุดท้ายค่ะเราก็ทำการพูดคุยเพื่อปิดการขายให้ได้และอีกข้อดีหนึ่งของการทำการตลาดออนไลน์สำหรับมือใหม่นะคะนั่นก็คือเวลาที่เรายิงแอดโฆษณาไปอะค่ะลูกค้าจะเห็นโครงการของเราเนี่ยซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนะคะพอลูกค้าเห็นซ้ำๆมันก็จะเกิดความคุ้นเคยคุ้นชินค่ะพอลูกค้าคุ้นเคยคุ้นชินเนี่ยความรู้สึกที่เราเป็นโครงการใหม่โครงการแปลกหน้าสำหรับลูกค้าก็จะลดน้อยลงพอความรู้สึกแปลกหน้าลดน้อยลงแล้วเนี่ยโอกาสที่ลูกค้าจะตัดสินใจจองก็จะมีเพิ่มมากยิ่งขึ้นและนี่ก็คือเทคนิคง่ายๆค่ะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นสร้างบ้านขายสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดและการขายอสังหาก็สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่คอร์สออนไลน์เจาะลึกการตลาดและการขายอสังหาค่ะคอร์สเดียวที่รวบรวมเนื้อหาทั้งวิธีการเทคนิคและกลยุทธ์การทำการตลาดและการขายอสังหาโดยเฉพาะเนื้อหาอัดแน่นเจาะลึกละเอียดเข้าใจได้แน่นอนค่ะการันตีจากผู้เรียนนะคะที่เป็นเจ้าของโครงการและฝ่ายขายกว่าสามร้อยคนในสามรุ่นที่ผ่านมาหากสนใจสมัครนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ Inbox Coach Min Real Estate Shortcut ค่ะ